สวัสดีกันอีกแล้วนะจ๊ะกับร้าน kmbigbikesukhothai ครับผม ก็ยังย้ำอยู่เสมอและตลอดนะครับว่า ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าจัดไม่ต้องใช้คนค้ำครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ ของฟรีนี่ สิบสอง รายการได้เลยครับผมอืมเอามาชมรอบคันกันนะครับ คันนี้เป็น นินจา krt ปี สองพันสิบหก ครับผม นี่นะครับ ชมรอบคันกันก่อนครับผม อ่า ได้ยางหน้าหลังใหม่เลยครับผม ยางหน้านี่ใหม่มากๆครับ เพิ่งแตะพื้นโลกมาเมื่อวานนี้เอง <laughs> อ่า คันนี้พร้อมด้วยท่อ Akrapovic ท้ายสั้นครับผม กันล้มซ้ายขวาครับ อ่า เรามาชมว่าคันนี้วิ่งกี่โลนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลครับผม นี่ครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดครับ อ่า เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เงียบครับ สวยใสเดิมครับผม ไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับผม มีรอยขีดข่วนทั่วไปตามการใช้งานครับผม มีตรงจุดแถวๆนี้นะครับ นิดนึงแค่นั้นนะครับ อ่า สนใจก็ติดต่อกันมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ